นายกสมาคมรักษาความปลอดภัยเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการแก้ไขกฎหมายอัตราการจ่ายค่าจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ที่ห้องประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีแขวงดินแดง เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับว่าที่ร้อยตรีสิทธิพรบานทิพย์นายกสมาคมสภารักษาความปลอดภัยประธานเครือข่าย 18 องค์กรผู้ประกอบการวิชาชีพรักษาความปลอดภัยได้เข้าพบเพื่อหารือและยื่นหนังสือคัดค้านการแก้ไขกฎหมายอัตราการจ่ายค่าจ้างค่าตอบแทนลูกจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภ.กรณีทำงานเกิน 8 ชั่วโมงโดยมีการออกกฎกระทรวงว่า 1 วันพนักงานรักษาความปลอดภัยสามารถทำงานได้ 8 ชั่วโมงหากจะทำเกิน 8 ชั่วโมงนายจ้างต้องจ่ายค่าล่วงเวลาเหมือนกับอาชีพอื่นทั่วไป โดยมีนายสุรพลเลอวิสิทธิ์ ดร.ชเวงศักดิ์ลักษณะวิราชและทนายนิพนธ์สุขพิบาลซึ่งเป็นที่ปรึกษาสมาคมสภารักษาความปลอดภัยได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งมีผู้ประกอบการบริษัทรักษาความปลอดภัยและพนักงานที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยได้เข้าร่วมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
ทุกประการแต่ส่วนที่การที่จะมีปัจจุบันนี้เราให้ค่าอันนั้น1เท่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ1เท่าเป็น 1.5 เท่าเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะละ
ทอบุญมาขนส่ง รับส่งสินค้าทุกชนิดทั่วไทยโทรเลย 088 164 2285 บริการทุกระดับประทับใจ